สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันพุธที่ 19 กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2566 นะครับตรงกับวันพุธขึ้น 2 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะนะครับวันนี้เราก็จะมาดูรายวันกับน้องเพอร์ซี่กันอีกครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราจะมาดูดวงรายวันของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในแง่การเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาดูในแง่โชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภได้ ราชินีถือเหรียญนะครับเพราะเป็นราชินีถือเหรียญขึ้นมาในแง่ของโชคลาภปรากฏว่าวันนี้จะได้เงินได้ทองครับเพราะว่าตามไพ่ก็เลยบอกว่าราชินีถือเหรียญมาให้นะครับอาจจะเป็นผู้หญิง ผิวขาวสูงหน่อยนะครับ มานำโชคนำลาภมาให้ก็ได้นะครับวันนี้ จากนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องของการงานครับการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ปรากฏว่าขึ้นไพ่สี่ถ้วยนะครับ พอเป็นไพ่สี่ถ้วยในแง่ของการงานก็หมายความว่าการงานในวันนี้อาจจะเป็นงานที่มีเข้ามาหลายงานทำให้เราเลือกไม่ถูกว่าเราจะทำงานไหนก่อนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งสติดีๆนะครับว่าเราจะต้องจัดการงานตัวไหนก่อนนะครับงาน 1 2 3 4นะครับไม่งั้นมันจะสับสนนะครับว่าต้องดูแลงานตัวไหนก่อนนะครับ จากนั้นในแง่ความรักครับของคนที่มีครอบครัวแล้วที่เกิดวันอาทิตย์นะครับปรากฏว่าได้ไพ่สามไม้เท้านะครับถ้าเป็นไพ่สามไม้เท้าก็ตอบได้เลยว่าความรักยังคงหวานชื่นยังคงมีความมั่นคงตั้งมั่นเหมือนกับไม้เท้าสามไม้เท้าที่เห็นในรูปเนี่ยครับก็ไม่มีปัญหาในครอบครัวครับ ต่อจากไพ่สามไม้เท้าเราก็จะเป็นเรื่องความรักของคนโสดนะครับ พอคนโสดขึ้นไพ่ The Devil พอไพ่ The Devil ขึ้นมาในแง่ของความรักเนี่ยไพ่เตือนเลยครับว่าระวังคนที่เราคบอยู่เนี่ยอาจจะมีการคบซ้อนนะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่จริงใจก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ยังโสดที่เกิดวันอาทิตย์ก็ให้ระวังจุดนี้ไว้นะครับว่าคนที่เราคบกำลังพยายามจะติดต่อประสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ยจะมีความจริงใจแค่ไหนเพราะว่าไพ่ The Devil เป็นไพ่ของความมีชู้หรือความคบซ้อนได้นะครับก็ให้ระวังตามความหมายของไพ่เลยนะครับ จากนั้นในแง่ของสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นเช่นไรปรากฏว่า ขึ้นไพ่ ฤาษีหรือไพ่ The Hermit นะครับพอไพ่ The Hermit ขึ้นมาในแง่สุขภาพแสดงว่าสุขภาพวันนี้ยังโอเคอยู่ครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยถือว่าก็ตามฤาษีครับสุขภาพก็ถือว่าโอเคผ่านพ้นไปได้ครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับโอเคหมดสำหรับรอบคนเกิดวันอาทิตย์แล้ว เราก็จะมาดูรอบของคนเกิดวัน จันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์การเงินการงานความรักและสุขภาพเป็นเช่นไรนะ เราก็จะมาดูในแง่ของโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์ก่อนนะครับ ปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่สามไม้ ถ้าสามไม้ขึ้นแต่โชคลาภแสดงว่าถามว่าวันนี้มีโชคไหมก็ตอบว่ามีโชคครับมีโชคแบบสามไม้ก็คือโชคลาภที่เกิดจากการทำงาน โชคลาภนี้จะมาจากการทำงานครับเป็นค่อนข้างเป็นโชคลาภต่อเนื่องนะครับแต่จะไม่ใช่โชคลาภมือหวาเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับแต่เป็นโชคลาภที่ต่อเนื่องจากการทำงานได้ครับ แล้วต่อมาในแง่ของ การงานนะครับการงานคนเกิดวันจันทร์ปรากฏว่าขึ้นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับเพราะเป็นอัศวินเหรียญขึ้นมาในแง่ของการงานเนี่ย แสดงว่าวันนี้การงานประสบความสำเร็จค่อนข้างดีได้เงินได้ทองการคุยธุรกิจต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าไพ่ใบนี้แสดงความสำเร็จในแง่ของการทำธุรกิจการเจรจาติดต่อค้าขายนะครับ ถือว่าวันนี้เยี่ยมครับในแง่ของการของคนเกิดวันจันทร์นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วที่เกิดวันจันทร์ครับปรากฏว่าได้ไพ่8เหรียญนะครับพอไพ่8เหรียญขึ้นในเรื่องของความรักปรากฏแสดงว่าความรักยังดีอยู่ครับความรักที่ยังสมานสามัคคีอยู่มีเงินมีทองใช้สอยไม่ขาด แล้วก็มีความสามัคคีในครอบครัวถือว่า เป็นไพ่ที่ดีไปหนึ่งด้วยนะครับในแง่ของความรักนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของคนโสดครับคนโสดในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5เหรียญครับ5เหรียญเป็นไพ่ของความยากจนเป็นไพ่ของความอับโชคนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นในเรื่องของความรักแสดงว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันที่ดีในแง่ของคนโสดนะครับที่เกิดวันจันทร์อาจจะต้องรอไปวันอื่นนะครับเพราะวันนี้จะหวังหรือว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับหรือให้ระวังไว้นะครับสำหรับคนที่ ยังโสดอยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์ครับปรากฏว่าสุขภาพได้ไพ่ อัศวินถือดาบพอเป็นไพ่อัศวินถือดาบในแง่ของสุขภาพถือว่าสุขภาพยังโอเคอยู่ครับเพราะว่าอัศวินถือดาบก็สามารถเอาตัวรอดได้ครับในทุกสถานการณ์นะครับเป็นคนที่เก่งมากในแง่สุขภาพก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไม่ได้เสียนะครับสำหรับในแง่ของอัศวินถือดาบนะครับ โอเคหมดแล้วครับสำหรับชาววันจันทร์ จากนั้นก็จะเป็นรอบของคนเกิดวันอังคารนะครับ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารในแง่ของโชคลาภก่อนครับ โชคลาภของคนเกิดวันอังคารโอ้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เก้าดาบ พอไพ่เก้าดาบขึ้นในโชคลาภแสดงว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อย มีโชคครับเป็นวันที่ไม่ใช่วันแห่งโชคลาภของคนเกิดวันอังคารต้องรอไปวันอื่นก่อนนะครับ ต่อมาเป็นการงานครับของคนเกิดวันอังคาร การงานได้ไพ่สามถ้วยพอเป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมาในการงานแสดงว่าการงานในวันนี้ถือว่า ประสานสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าไม่มีปัญหานะครับการงานก็จะผ่านมีการประสานสัมพันธ์ในเรื่องการงานค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร จากนั้นเป็นเรื่องของความรักของคนมีครอบครัวแล้วล่ะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะครับพอไพ่หนึ่งดาบขึ้นในแง่ของความรักปรากฏว่าความรักก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่าหนึ่งดาบเป็นไพ่ของความสำเร็จนะครับแต่ว่าความรักก็ยังมีความสำเร็จดีอยู่นะครับถือว่าไม่เสียครับ จากนั้นในแง่ของคนโสดนะครับคนเกิดวันอังคารเป็นเช่นไร อ่ะขึ้นไพ่ห้าเหรียญอีกแล้วเมื่อกี้รอบนี้ก็ขึ้นไพ่ห้าเหรียญพอคนเกิดวันอังคารได้ไพ่ห้าเหรียญในแง่ของความรักของคนโสดแต่ว่าวันนี้ความรักมีการติดขัดนะครับเพราะว่าไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ของความอับโชคความอับจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักแสดงว่าความรักก็ยังอับโชคอับจนอยู่นะครับถือว่าไม่ใช่วันที่ดีเรื่องในเรื่องความรักของคนโสดของคนเกิดวันอังคารนะครับก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ต่อมาในแง่ของสุขภาพครับคนเกิดวันอังคารสุขภาพเป็นเช่นไร ปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วยพอขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วยก็ถือว่าสุขภาพวันนี้ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าก็เรื่องสุขภาพก็ถือว่าคนเกิดวันอังคารยังโอเคนะครับไม่ต้องห่วงอะไรมากครับวันนี้ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับชาวอังคาร ต่อมาก็เป็นชาวพุธนะครับเรามาดูกันว่าชาวพุธในแง่การเงินการงานความรักและสุขภาพเป็นเช่นไร เรามาดูครับในแง่ของชาวพุธในแง่ของโชคลาภชาวพุธเป็นเช่นไรครับปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่ควีนถือดาบ พอเป็นควีนถือดาบขึ้นมาในโชคลาภในแง่ของโชคลาภก็โชคลาภก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ครับแต่ว่าต้องฟาดฟันเพื่อให้ได้โชคลาภอันนั้นมาอยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับถึงจะได้โชคลาภก็อาจจะเป็นวันที่ต้อง ถ้าอยากได้โชคลาภก็ต้องลงแรงหน่อยนะครับเพราะตาม อำนาจหน้าไพ่นะครับว่า วันนี้ควีนถือดาบคุณจะได้เป็นเพราะควีนถือดาบเป็นผู้หญิงเก่งดุแล้วก็ อาจจะได้อะไรมาก็ต้องต่อสู้มาครับถึงจะสำเร็จแต่ถ้าต่อสู้ยังไงก็สำเร็จนะครับวันนี้ก็ถือว่าต้องไฟท์หน่อยครับเพื่อให้ได้โชคลาภนะครับ จากนั้นในแง่ของการงานของคนเกิดวันพุธนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ราชินี The Empress นะครับพอเป็นไพ่ราชินีในแง่การในขึ้นในแง่ของการงานแสดงว่าการงานในวันนี้ผ่านฉลุยครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ของความสำเร็จเพราะเป็นตัวแทนดาวศุกร์ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคครับดีครับสำหรับแง่ของการงาน ต่อมาในแง่ความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวและของคนเกิดวันพุธนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงถือเหรียญนะครับพอขึ้นไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยแล้วเราประสานในเรื่องของความรักก็ถือว่าความรักผ่านเป็นความรักที่ดีนะครับ มีความสำเร็จมีความเฉลิมฉลองในแง่ของความรักได้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับความรักใบหนึ่งได้ด้วยครับ จากนั้นในแง่ของ คนโสดครับคนที่ยังโสดปรากฏว่าได้ไพ่ The Moon พอได้ไพ่ The Moon ในเรื่องความรักของคนโสดปรากฏว่าเป็นไพ่นี้ใบนี้เป็นไพ่ของความกังวลนะครับอาจจะกังวลในแง่การงานในแง่ความสัมพันธ์ในแง่ของ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาทำให้เรามีความกังวลในใจเพราะฉะนั้นยังเป็นวันที่ไม่ค่อย happy สำหรับคนโสดที่เกิดวันพุธนะครับอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างอาจจะคุยอะไรถ้ามีการคุยอาจจะคุยบนแบบว่าขอใบทีโดยที่ยังไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอวันอื่นนะครับเพราะว่าเราทายไปดวงไปรายวันวันนี้ไม่ดีก็รอพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นในแง่ของ สุขภาพนะครับสุขภาพของคนเกิดวันพุธ ปรากฏว่าได้ไพ่6เหรียญนะครับ พอขึ้นไพ่6เหรียญในแง่สุขภาพถือว่าสุขภาพของคนเกิดวันพุธยังดีอยู่ครับเพราะว่าไพ่6เหรียญเป็นไม่ใช่ไพ่เสียนะครับเป็นไพ่ที่ดี กลางๆระดับหนึ่งเลยนะครับสุขภาพของคนเกิดวันพุธก็ยังดีอยู่ครับ โอเคผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธเราก็มาดูชาววันพฤหัสต่อเลยนะครับว่า ชาวพฤหัสการเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ในแง่ของโชคลาภก่อนครับ โชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสปรากฏว่าได้ไพ่Justice ครับได้ไพ่ Justice ก็คือเป็นไพ่ตาช่างนะครับถ้าเป็นไพ่ Justice ตัวเนี้ยถ้าพูดถึงโชคลาภถือว่าเป็นโชคลาภกลางๆไม่ค่อยหวือหวาถ้ามีโชคลาภที่เข้ามาก็เป็นโชคลาภระดับกลางๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ไพ่เป็นเด่นที่ไม่ใช่ไพ่ที่เด่นเรื่องเงินนะครับถ้าเป็นโชคลาภก็โชคลาภ ไม่เยอะนะครับเข้ามากลางๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในแง่ของการงานคนเกิดวันพฤหัสนะครับปรากฏว่าการงานได้อัศวินถือไม้นะครับอัศวินถือไม้นี่ถือว่าเยี่ยมนะครับเพราะเป็นคนที่เก่งในแง่ของการงานมากแสดงว่าวันนี้การงานของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จตามเป้าหมายครับเพราะว่าเป็นไพ่อัศวินถือไม้นะครับตามรูปเลยครับ จากนั้นในแง่ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วที่เกิดวันพฤหัสนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The World พอขึ้นไพ่ The World เนี่ยเราก็ตอบได้เลยว่าความรักยังคงมีความผาสุกความกลมเกลียวในครอบครัวอย่างดีเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของที่ดีทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพเลยครับไพ่ The World นะครับโลกทั้งใบเป็นของเรานะครับ จากนั้นในแง่ของคนโสดครับวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสยังโสดปรากฏว่าขึ้นไพ่หกไม้นะครับก็ตามรูปครับมีน้องแมวนั่งชิวๆอยู่บนม้าเนี่ยก็คือถือว่าความรักยัง ในแง่ของคนโสดก็ถือว่ายังต่อเนื่องดำเนินไปได้ค่อนข้างดีครับยังมีสัมพันธภาพที่ดียังคุยกันด้วยความผาสุกยังคุยกันด้วยความ happy กับของคนโสดอยู่นะครับสำหรับคนโสดนะครับ แล้วก็ในแง่ของ สุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่สี่ถ้วยเนี่ยก็ถือว่าสุขภาพก็อาจจะต้องระวังในแง่ของความการเป็นหวัดภูมิแพ้อะไรบ้างนะครับเพราะไพ่สี่ถ้วยอาจจะเป็นสื่อทางนั้นแล้วก็ในแง่สุขภาพอาจจะกลางๆนะครับก็คือจะไม่เสียมากแต่ก็ไม่ได้ดีเลิศมากอาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะเป็นหวัดอะไรบ้างได้นะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาจะเป็นรอบของชาวศุกร์นะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูชาวศุกร์ก่อน ชาวศุกร์ในแง่ของโชคลาภวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้น The Devil อ๋อ ถ้า The Devil ขึ้นมาในแง่ของโชคลาภวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับโชคลาภนะครับเพราะว่า The Devil เป็นไพ่ของการถูกหลอกลวงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ของความมึนเมาไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่วันดีสำหรับโชคลาภนะครับถ้าโชคลาภจะมาจริงก็เป็นโชคลาภพวกประเภทใต้ดินนะครับ ถึงจะได้อย่างนั้นนะครับ ใบนี้บอกอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในแง่การงานของเกิดวันศุกร์นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับพอเป็นไพ่สี่ไม้เนี่ย ก็ตอบได้เลยว่าการงานวันนี้ผ่านพ้นได้ ชังลุยนะครับเหมือนตามรูปเลยครับเพราะเป็นวันเป็นการงานที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีความมั่นคงนะครับ จากในแง่ของการงานเราก็จะมาดูในแง่ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่า ขึ้นไพ่10ดาบ พอไพ่10ดาบขึ้นมาในแง่ของความรักของคนมีครอบครัวเราผมก็เตือนไพ่ก็เตือนเลยว่าวันนี้จะคุยจะเจรจาอะไรในครอบครัวระวังการทะเลาะเบาะแว้งอย่างหนักนะครับอาจจะไม่ลงรอยกันเพราะผิดใจกันเรื่องเล็กน้อยทำให้มันลุกลามใหญ่โตเพราะฉะนั้นวันนี้หลบได้ให้หลบนะครับหรือว่า พยายามถนอมน้ำใจรักษาคำพูดดีๆจะได้ไม่เกิดเรื่องทะเลาะกันได้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของความรักของคนที่โสดที่เกิดวันศุกร์ครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่10ไม้นะครับพอเป็นไพ่10ไม้เราก็ตอบได้เลยว่าความรักของคนโสดเนี่ยยังต้องทำงาน work hard ให้เขาเห็นใจอยู่นะครับยังไม่ใช่ยังผ่านฉลุยไม่ได้นะครับก็ต้องทำคะแนนหน่อยนะครับเพราะว่าตามภาพครับ10ไม้คือต้องลงทุนลงแรงเยอะหน่อยครับตามรูปนะครับ มันถึงจะผ่านไปได้นะครับ โอเคต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพครับคนเกิดวันศุกร์ สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่า ได้ไพ่ อัศวินถือถ้วยพอเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยแทนเรื่องของสุขภาพถือว่าสุขภาพคนเกิดวันศุกร์ยังดีอยู่นะครับ ยังสบายสบายไปได้เรื่อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลมากนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับคนกดวันศุกร์ต่อมาเราก็มาดูชาวเสาร์นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ อ่ะเราก็มาจะดูในแง่ของ โชคลาภก่อนครับ โชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ คิงถือไม้นะครับ คิงถือไม้ถือว่าดีครับวันนี้อาจจะมีโชคลาภเข้ามาโดยอาจจะมาจากเรื่องของการงานเพราะว่าใบนี้เป็นไพ่แทนเรื่องการงานเป็นหลักถ้าได้โชคก็จะมาจากเรื่องของงานนะครับ ถือว่าได้อาจจะมีโชคเข้ามาของงานเข้ามาค่อนข้างโอเคครับ จากนั้นในแง่ของการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับปรากฏว่าการงานก็ได้ไพ่หนึ่งไม้นะครับ พอเป็นไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาสำหรับคนเกิดวันเสาร์แปลว่าการงานในวันนี้ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างสบายเพราะว่าไพ่หนึ่งไม้ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีในแง่ของการงานความสำเร็จต่างๆนะครับถือว่าการงานในวันนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ในแง่ของคนที่มีครอบครัวที่เป็นวันเสาร์ครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ ราชินีถือถ้วยพอเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยถือว่าความรักในครอบครัวมีความกลมเกลียวกันอย่างดีมากครับเพราะว่าราชินีถือถ้วย เธอเป็นคนที่แคร์เรื่องครอบครัวมากครับแคร์ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีครับมีอะไรก็ต้องให้ครอบครัวเป็นก่อนนะครับแสดงว่าความสัมพันธ์ความรักในครอบครัวถือว่ายังดีเยี่ยมอยู่ครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ คนโสดล่ะครับวันเสาร์ที่ยังโสดปรากฏว่าขึ้นไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แทนความเจ้าชู้นะจริงๆอ่ะเป็นไพ่ของความมีตัวเลือกช้อยให้เลือกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเกิดความสับสนกันระหว่างสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ครับว่าฉันควรจะเลือกคนไหนอาจจะมีช้อยให้เลือกประเภทหล่อเลือกได้หรือสวยเลือกได้ครับเพราะว่าวันนี้อาจจะทำให้สับสนว่าควรจะเลือกใครเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติดีๆนะครับว่าควรจะเลือกใครดีเพราะผมคงตอบแทนไม่ได้นะครับอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ จากนั้นในแง่ของต่อไปในเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์ในแง่ของสุขภาพปรากฏว่ายังขึ้นไพ่ เป็นไพ่ อัศวินถือไม้เพราะอัศวินถือไม้มาเป็นตัวแทนของสุขภาพเราตอบได้เลยว่าสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ยังคงดีเยี่ยมอยู่ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีของคนเกิดวันเสาร์นะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ โอเคก็ครบแล้วนะครับสำหรับคนทั้ง7วันสำหรับวันนี้นะครับก็อีกครั้งนะครับดวงที่ทายมานี่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่านก็ได้นะครับแต่ว่าจะให้ตรงก็แนะนำให้ทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ที่มีค่าครูด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อสำหรับ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ